สบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนา ฝนสะทดมอีกแล้ว ป้าโถ สังเกตเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง น้ำน้องเฮาคือสิบ้านพังระบาดนี่ดาว
เอ้า
มาอีกงูนทั้งบ้านนะป้าดน้องเนยเบิ่งดู
อืม
น้ำที่ท่วมบ้านนะไปจักบัดนี้นะ
อืม
เถียงหน้าน้องเนยแห้งไก่หัวอยู่เซ็ตรถ น้ำเสียเอาไปแล้วน่ะนี่
อืม อืมเคยซับเครื่องเขาบ่เข็มคือได้บาดีแบะ
มาเบิ่งทั้งพี่นะ มื้อนี้จะมาทำเมนูหยังเนาะบ่าวดาว
หมูกระทะพี่น้อง
หมูกระทะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหมูกระทะกินอยู่เที่ยงนาน้อยถ้าบ่เฮ็ดมันก็ของมันเฮาก็ซื้อเก็บไว้หลายมื้อมันก็บ่ค่อยดีเพราะว่าหนึ่งมากะอันไฟดับเนาะตู้เย็นก็ใช้งานบ่ได้พี่น้อง
บ่สิลองหมอใหม่นะไผบ่มาดับอีกโอ้ย
แม่นไฟดับแต่คืนนี่
เนี่ยใจดี เป็นไงใจดีเป็นไงเดี๋ยวลองใส่เบิ่งดูลองใส่เบิ่งดู ให้กระมาของได้นี่ไฟผัดไฟอีกแล้วเอาของออกมาผัดดับอีกแล้วโอ้ย
ดับปึบโลด
ไม่มันยังนับอีกแหละ
ดับอีกแล้ว ซื้อของมาไว้นึกว่าน้องหลีจะออกมาค่ะบ่ออกมาเบิ่งฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยสภาพฝนไฟก็ดับ ของถ้าบ่กินก็สิเสียก่อน เราก็เลยต้องเอามากิน เก็บไว้โดนก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
ไฟดับเบิดคืนคืนโอ้ย
ถ้าน้องหลีแต่เมื่อวานก็บ่ออกมาแต่
โอ้ยมันมันมันบ่แดดก็บ่มาถ้ามันแดดก็บ่มาคันแดดก็มา บ่มา
อ่าน้องหลี อยากให้น้องหลีมากินน้ำอยู่แต่กะ นี่แหละสภาพอากาศ
นั่งกระซอยเวียกเข้าเจ้า
ไว้
เข้าเจ้าขายเครื่องเลยขายเพอขายหยัง
แม่น
ก็บ่ค่อยมา
หลายคนก็ว่าเฮาปิดเฮาบ่ได้ปิดเรื่องน้องหลีดอกพี่น้องเพิ่นก็อยู่นอนอยู่บ้านกับแม่ใหญ่เพิ่นแล้วก็อันอีกอย่างหนึ่งก็ใกล้สิฮอดเปิดเทอมแล้ว
บ่ นิสัยของน้องหลีดเด้อคือพี่น้อง ถ้าออกมาหน้า บ่อยากเข้าบ้าน
<laughs>
แต่ถ้าได้เข้าบ้าน บ่อยากออกมาหน้า
บ่อยากออกมานา
คือที่เห็นโลดถ้าได้ออกมาหน้าแล้วก็ทรายมือได้เป็นหาหกคืนเลยจังได้อยากเข้า
อืม
ได้ยินว่าสิออกมา วาดนี่บ่พอเบิ่นเข้าเมือง ก็บ่เห็นอีกรอต่อไปพี่น้องพุ่นแหละใกล้จะฮอดเปิดเทอมวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะ พาเพิ่นไปซื้อเครื่อง
แม่น
เข้าโรงเรียน
เจอแต่นี่แหละ
ตื่นมาก็เห็น
คู่เอก
ตื่นมาก็เห็นแล้วดอกมันนี่นะ
ประจำเถียงนา <laughs> กำลังสิต้มน้ำซุปพี่น้องเฮ็ดน้ำซุปเอง ใส่หัวชิงไข่ลงไปเลย เตาถ่านนี่ข้าวคือเก่า
ไผ ไผมายังไข่เนาะ
หึ
ไผมายังไข่ เลยลอง
เบิ่งสภาพอากาศเขาคือสิบ่ปล่อยไฟมาดอก บ่คือทางไทยได้พี่น้องเอ้ย อันทางบ้านเฮาน่ะดับ
ก็จะบ่ค่อยอยากเล่นแก้ไขมัน
อืม
มัน
คันในเมืองน่ะคืออยู่ แต่ว่าทางบ้านนอกเนี่ยบ่
มันก็สิไพ่ก็จะเป็นของเขตเด้เขตเมืองสองคอนเพิ่นบ่ดับ เขตเมืองไชภูทองคือเฮาเดี๋ยวคันดับเลยก็ เถิงเด้อบัด
ดับเป็นมือบ่ บ่ดาวกำลังจะมาหั่นหมึก หั่นหมึกแล้วก็ กุ้ง ฝนก็จะมาถล่มแล้ว คิดอะไร
มันบ่มาดอกแดด
ไฟกระดับแต่สิถาน้องหลีดจักมือ บ่ไหวแล้วล่ะของในตู้เย็นเฮามันสิเสียก่อน เดี๋ยวมันจะบ่ เป็นตากินเราก็เลยเอามากินก่อน
หน่วย ไว้ก็มันบ่เป็นตากินแล้วมันหนาว
อืม แม่นแม่น ตู้เย็นเฮาก็ ละลายน้ำแข็งเบิดแล้ว
เนยไปคายหัวน้ำแข็งตกลงมากลุ่มโลด
<laughs> บ่
ตกใจเบิดบ่เนย
ยังบ่ตกใจ
โอ้ยหมดกำลังสิขึ้นกุ้งนะมึงดูนะป้าไว้คือข้าวเดียว เอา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 ยับออกดูหันเอากระซ่ามายับออก
มีแต่น้ำมัน รูปแล้วเนาะซื้อๆคือหายแต่นางบ่
หั่นหมูพี่น้องกำลังหั่นหมู เอาต่อมาสิมาหยาดตอนนี้เอาเอาเอา อย่ามาสิต่อตาจะได้
เอาไปกินรถได้
ปั้นให้มันกินเลย จัดไปพี่น้องหมูกระทะกำลังจะเกิดขึ้นอยู่เถียงนา ส่วนเฮาก็จะมา หั่น
แม่เฮ็ด
หึ
แม่เฮ็ดหยังวะจะเฮ็ดหยังวะ
กินข้าวต้ม ข้าวต้ม นี่นี่คือผัก แล้วก็เห็ดเข็มทอง กับผักกาดหอมผักกาดขาวแล้วก็วุ้นเส้นพี่น้อง สุดหมูกระทะ
แล้วผัดเผ็ดง่ายๆหน่อย
บดาจะเอาหมูสองสันบ่
ทุบใส่เลย
อือหือ
เขาเห็นเรื่องกระซับ
กินกัน
นี่แหละพวกใส่ไปเลย
ฝนเอ้ยอย่าผ่าตกเด้อ
คออยากอยากขอไพ่บ่ได้อยากขอฝนดอก
เอาข้าฝนตกก็กินบ่ได้คือเก่า
มันไล่อย่างเงี้ยของคนคุณน่ะ
ฝนก็บ่เอาเอาแต่ไฟอย่างเดียว
ขอแต่ไฟ
บ่แม่นตำรวจบ่แม่นทหาร
ผู้นั้นร้องเพลงแล้วพี่น้อง น้องน้อยกินอีหยัง
เพื่อเพื่อย
กินมะกล้วย
ต้องขาจ้อง
นี่นะกินข้าวต้มฝนก็สิมาประผล สภาพอากาศแล้วมืดครึ้มไปด้วยฝนพี่น้องฝน มูลบักใหญ่เลย เฮ็ดกำลังออกฝนไปสิมาตกใส่อีกเลย
หน่าไว้
อืมพอดีให้มันหนาวไว น้ำก็ไหลตลอดได้พี่น้องไหลมาแต่ทางผูมันไหลเข้าตลอดแล้วมันบ้านพังที่บ้านนี้ พอดีเรียกลิ้นน้ำน้องเด้ว่ะ
มันก็อัดแต่บ่รู้วันใด ไปส่องลุยเนย
หม้อน้ำซุปเข้ากะ กำลังเฮืองได้ที่พี่น้อง ต้มน้ำซุปเองมันจะได้นัวๆ
ฝนก็พอฝนที่สิมาพี่น้องเอ้ย
แม่นพึ่งพำพึ่งพำเลย ไฟก็ยังบ่มา
น้ำกำลังหั่นเห็ดเข็ม กำลังหั่นผัก
โอ้ ฝนตกแล้ว เห็ดเข็มทองครับ มาเลยนี่ บอกดูยังยัง ถึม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 เลย ฝนตกดีขนาดช่วงนี้ ช่วงยามหน้านะ ตอนดำหน้าเลยว่าคนหาวคน คนฝนบอก แต่ช่วงนี้เพิ่นคือตกน้ำๆเนาะ
ดีบัดท้าย
นี่ นี่เอาไว้ปลูกว้าย มาปลูกคือว่าอยากติด
นี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าเอาส้มตอนกิน ให้จัด
อืม
จัดจานจัดหยังไปก่อนจัด
โอ้โอ้
เบิ่งพี่น้อง
สภาพ
สิมาอีกแล้ว
มันสิเกี่ยวกับมา
บ่แม่นเสียงฝนบ่มาแล้ว
ว่ามันสิเกี่ยวกับมาอีกได้เหรอเนาะ
กลับมาหาเราคือเก่า พายุอีสังอะไรพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ชื่อมันเลย
ล่าสุดก็ตกลงมาแล้วพี่น้องฝน ลงเม็ดแล้ว ของเราก็เตรียมพร้อมแล้ว นี่มีเห็ดเข็มทอง มีผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้งวุ้นเส้นพี่น้อง แล้วก็ กุ้งปลาหมึก น้ำซุปเราก็เตรียมพร้อมเลยพี่น้องโอ้ เตรียมพร้อมแต่ว่า สภาพอากาศคือบ่พร้อมเลยตอนนี้ แล้วก็ หมูเราก็หมักไว้แล้วพี่น้อง อันนี้คือหมู ที่จริงเขาซื้อมาก็ยังบ่เบิดดอกเพราะว่าอัน ก็เอาซ้ำที่เรากินหั้นนะ หมักเอาซ้ำที่เรากิน หมักใส่น้ำมันหอย บ่าวดาว
ยอดเนาะ บรรยากาศทันใจเบิดทุกอย่าง ไฟฟ้ากระดับฝนก็ตกฟ้ากระห้อง
เออย่างกุ้งก่อนแล้วว่าซั่น
ยากดีกว่า
โอ้ยฝนก็ได้ ฝน ลงเม็ด ไฟเราก็พอดีเป็นถ่านเลย อันสิกินก็ ฝนก็ตก เอาย่างเลย กินคาเตาไปเลย
ยากยาก
น้องเนยอยู่ในก็แม่เฒ่า สภาพฝน ย่างกินคาเตาเลยบ่
ไม่ได้ไฟ
แม่น
ไฟงาน
กำลังอัน เป็นถ่านงามเผยว่า ฝนมาตก หัวสิไข่น้องเนยเอามา พอดีเอาปลูก เคยปลูกในสวนตัวนี้มันจะอันหาง่าย นี่ก็พี่น้อง ย่างกุ้งไปเลย
ยากกุ้ง
ย่างกุ้งค่ะฝนหยุดตก บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ผ่าห้องพึ่มเลย ตกลงมา ให้พ่อแล้วก็ยุดทอน ต้นบักหุ่งคอยสิบวมน้ำตายแล้วพี่น้อง คิดว่าอั่นฝนหยุดตก จั่งสิซื้อปุ๋ยมาหว่านใส่ข้าวอีกวะ ฝนก็ยังเทลงมานำๆอยู่ นี่ล่ะ น้ำหนองก็พอดีเต็ม โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเบิดสุขสุขคน
สบายดีพี่น้อง ฝนตก
บรรยากาศชุ่มฉ่ำมากเลย <laughs> หนาวเลยได้ <laughs> เริ่มหนาวแล้ว เดือนนี้เดือนแปดเดือนเก้าธรรมดาเลยเนาะฝนตกนั่นนี่ทุกปี โอ้
ธรรมดามันก็ตกแต่เก่ามันเก้ามือเก้าคืนได้
แม่น